สวัสดีครับทุกคนผมเองนะครับก็ใช้เลยจากคลิปที่แล้วเนี่ยได้ Live Battle ของด่วนไปนะครับ ก็คือ Clash and Battle นะครับ สรุป Battle การ Battle ของครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือแบบ เจอโปเกมอนป่าทั้งหมด สี่ด้านนะครับ ก็คือสี่มุมเลยก็คือรอบวงรีนะครับ ก็คือไปเจอคาจิริกาเมะฝั่งพันธมิตรและฝั่งตรงข้าม แล้วก็เจอโรตอมทั้งฝั่งเลนบนและเลนล่าง แล้วก็ อ่าข้างบนโรตอมนะครับ ก็จะเป็นฟรีเซอร์กับทันเดอร์นะในแต่ในเลนบนและเลนล่าง เลนล่างเจอทันเดอร์ เลนบนฟรีเซอร์นะครับ แล้วก็เลนกลางเจอเรจิกิกัสนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีโมทสเตเดียมกันแล้วนะครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหมทุกคน ไปดูกันเลย โอเคนะครับ เข้าสู่โหมดจับคู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเลือกโปเกมอนกันดีกว่าครับ ผมขอเลือกสายสมดุลเหมือนคลิปที่แล้วกัน ผมเลือกตัวซ้ำๆผมก็ไม่ไม่ไม่เบื่อครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ถนัดสายสมดุลมากกว่า ก็สมชื่อครับสายสมดุลก็คือสายที่เป็นโปเกมอนประเภทที่อู้มีสายสมดุลเข้ามาเพิ่มกาเบรียส ผมขอไปเลนบน เออ มันอ่ะเพิ่มพลังโจมตีก็ได้อ่ะ เราขอแก้ลูคาริโอเป็นเพิ่มพลังโจมตี ผมว่าถ้าตัวตัวไหนที่ผมชอบอ่ะ ผมว่าน่าจะเลือกพลังนั้นเป็นพลังไอเทมที่พิเศษพิเศษนะครับ แต่ว่าสายสนับสนุนก็ยังคงเดิมนะครับ ยังไม่มีการตัดสินนะครับ ว้าว เจอปิกาจูสลาวล่า แล้วก็เซอร์ไนท์นะครับ โอ้โห ส่วนใหญ่มีแต่สายต่อสู้และสายสนับสนุน ทีมเรามีแต่สายสมดุล แต่ก็อาจมีสิทธิ์แพ้ได้เพราะกาเบียสนะ กาเบียสใช้เพิ่มพลังโจมตีกับเรานะครับ คือเขาบอกว่ายารักษาแผลมันใช้กับสายสมดุลไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้แต่สายสนับสนุนนะครับ แต่สายต่อสู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องใช้อะไรนะ หรือว่ามันต้องใช้ เพิ่มความเร็วหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ รีโมทสเตเดียม วันนี้มากับสายสมดุลและ และอะไร โอเคผมได้ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรนะน้องกาเบียส โอ้โห ประเภทกัดนะครับ <laughs> และสี่ตัวเลือด โอ้โห เจอสไนด์ครับ เจอสไนด์สู้กับกาเบสอยู่ เดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยมันแล้ว โอ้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 เจอปิก้าด้วย เจอปิก้า โอ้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 มันมาละ โอ้โห เลือดลดอย่างรวดเร็วครับ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ แน่ ผมอ่ะหนีแล้วนะ นั่นไงครับ เกกามาแล้ว เซอร์ไนท์โดนเกงกาวาร์ปครับ แหมเวียนกาแล้ว อู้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  เพิ่มพลังโจมตีก่อนนะครับ ไม่พอไม่เยอะ ผมรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไง นี่ครับ หนีว้ามาตรงนี้เพื่อมาเพิ่มเลือดให้เต็ม คาวเมลกำลังโค่น สลาวล่าอยู่ โอ้โห เก่งกากับลูคาเดี๋ยวเรามาด้วยครับ มา แง่โค่นเรียบร้อย เหลือยี่สิบต้องมีใครสักคนได้นะครับ โอเคนะครับ โอ้โห ปิก้ามาแล้ว โอ้โห โดนไซโคช็อคของเซอร์ไนท์มานะครับ โอ้โห ตายครับ ลบสิบเลย นั่นไงสายสนับสนุนเริ่มมาแล้ว โว้กาเวสโค่นต่อเนื่องอยู่เลนล่างนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าผมว้ามาแล้ว โอ้ไม่ ตายครับ ไป ไปหยอดโกเลย โกแรกโดนทำลายครับของฝ่ายตรงข้ามนะ มา ต่อไปตัวนี้ละ นั่นไงครับ กาเวสกำลังขยับเข้ามาในโบแต่ดันเจอปิกาจูห่างอยู่ข้างหน้า โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเลนล่างมา แต่เราต้องหลบหลบเซอร์ไนท์ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ อ่า ให้วาตาชิรากะช่วยแล้วกัน โอเค โอ้ เอาจริงแล้ว วาตาชิรากะช่วยหน่อย อู้อู้อู้โอ้โห ลูกเอออสเต็มเลยตรงนี้ ดึงดึงดึง โอ้โหโดนทั้งคู่เลย คนต่อเนื่องสองคนนะครับ โอ้โหแย่แล้วครับฝ่ายตรงข้ามได้แล้วฮะ โอ้โหกาเบียสได้ เดี๋ยวเราต้องไปเอาคืนปิกาจูนะครับ ข้ามไหม โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยวาตาชิรากะก่อนนั่นไงค่ะแม่กำลังเสริมละ เออผมโดนยับเยินเลย ปิกาจูยับเยินแล้วเฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือจิ๊ดเดียวเองทางนู้น ไม่น่าปิกาจู โดนอีกแล้ว ไม่เลย โอเค กาเบสเอา โอ้โหเสือเราล่ามาละ นั่นไงค่ะแมคโครใส่ความเร็วครับแล้วหยอดโกของเก่งกา เอ้ยเซอร์ไนท์มาแวบๆนะนั่นไงมาแล้ว แต่ต้องระวังให้ดีเพราะปิกาจูเฝ้าตรงนั้นอยู่นั่นไงตายแล้ว ผมก็ไวดีนะฮะ โอ้โหมันได้ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยกาเบสก่อนแย่แล้วฝ่ายตรงข้ามเริ่มแก้แค้นแล้วครับ โอ้โอ้โอ้โดนสตันอยู่โดนสตันอยู่โอ้เร็ว โอ้โหมันต้านทานได้ นั่นไงวาตาชิรากะปังโกยู โอเคฝั่งตรงข้ามสรุปก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เหลือแต่ฝั่งลงฝั่งเลนล่างที่ยังไม่ได้ทำนะครับต้องให้คาแม็กช่วยแล้วเดี๋ยวเราสนับสนุนเรื่อง ของคาจิริกาเมะเองโอ้โหปิกาชู แต่ก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จหรอกนะ ว้าเกือบโดนแล้ว โอ้โหโดนกี่การนั่นไงมันเอาแล้ว นี่คนนี่คนนี่คน อะไรที่เป็นสองได้อะ ต้องเป็นของบิ๊กควินแล้วแหละครับ โอ้โห เซอร์ไนท์โค่นกาเบรสครับ แต่ฝั่งนี้อาจจะได้อยู่ เพราะว่าฝั่งของเลน ของเลน ของฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเพิ่งทำลายตอนนี้ เดินวนดึบดึบดึบ เพิ่มพลังกันซะหน่อย ไม่ทันละโลตอมเดี๋ยวเราขอโจมตีฝั่งนี้ได้โอ้ ไปแล้วครับ ต้องให้กาเบียสช่วยแล้วครับ ไปครับ กาเบียสทำลายแล้ว เลนนี้ครับ เลนนี้บ้าง โอ้ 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 อะไร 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 โอ้โห ตายครับ โดนเซอร์ไนท์ใช้ไซโคช็อคใส่ โอ้โห ขาแม็กตายครับ ฝ่ายของข้ามเริ่มแก้แค้นนะครับ โอ้โห ดูสิครับ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มขยับมาแล้ว เก่งกามาแล้วนะครับ นั่นไงโคตรไปแล้ว โอ้โห ห้าสิบของกาเบรียส เดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อน ไปช่วยกาเบรียสจอดโกกัน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห อยู่ โอ้ย เซอร์ไนท์มาแล้ว
Five, four, three, two, one. Time's up.
นึกว่าจะหยอดโกทันซะอีกนะครับ มาดูผลคะแนนกันนะครับ
You win!
หกร้อยห้าสิบ เพราะเรานั่นแหละครับ เราหยอดโกไป สองร้อยยี่สิบแปด ห่างกันแค่ ห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ มาเรามาดูแบบ อันนี้กันบ้างครับ แบบตารางนะครับ ฝั่งตรงข้าม วาตาชิรากะเป็นแต่เซอร์ไนท์ไม่ได้หยอดโก เพราะว่าโดน อ่า เกงกากับเราสตันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคะแนนกัน คะแนนที่ได้รับเพิ่มโดยโรตอม ยี่สิบ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ เพราะว่าโดนเราแยกไปหมดเลยนะครับ ส่วนโค่นต่อเนื่องมี สาม คนก็คือเกงกา ลูคาริโอ และกาเบรียสนะครับ นี่ครับได้แต้ม battle เพิ่มอีก เพิ่มอีกห้าร้อยห้าสิบนะครับ แปลว่าเลเวลเนี้ยอาจจะมีส่วนทำให้ อ่าทำให้ฝั่งของเราเนี่ยชนะได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ